สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่านทุกค
ไม่เห็นมีคนดูเบิ่งเลยมีแต่ยายบนเว้า
น อันนี้มันเป็นคลิปค่ะ คุณสุนี
ไม่เห็นมีไผเบิ่งเลยมีแต่ยายบนเว้าผู้เดียว
ว่าจะมันบ่เข้าใจ อันมื้อนี้เพื่อนมากินข้าวเพื่อนสุนีนั่นล่ะเด็กดอยได้เนี่ยเด็กดอยอีหยังนะเขาร้องเพลงเด็กดอยอะไรนะเด็กดอยอ่ะ
ไม่รู้สิ
โอ้ยข้าเจ้าอะไรนะ อันที่
พระเจ้าเป็นคนเชียงใหม่
เมื่อก่อนน่ะนะเด็กดอยนั่นน่ะเพลงเด็กดอยดังจะตายเมื่อก่อนน่ะ
โอ้ ยเขาก็เว่าไปสั่นแหละ ห้องบ่เป็น
อัน ยายบนจะมาเว่าอหย่างสู่ฟังพี่น้องหายหน้าหายตาไปนะคะหายหน้าหายตาไปเกือบหมู่บ้านนี่ก็เฮ็ดคลิปหนึ่งสองคลิปเนาะมื้อนี้ยังบ่ได้หยังจักคลิปเราก็บ่ได้รายงานตัว ยังไม่ได้รายงานตัวนะคะมื้อนี้มารายงานตัวในช่วงบ่ายค่อยๆแรงๆแล้วพี่น้อง เป็นหยังว่าตียายบนก็บ่ได้มาคือมันยากพี่น้องยากธุระนะคะทำธุระหนึ่งก็คือยายบนรับเป็นธุระส่งของให้กับน้องที่อยู่ต่างประเทศนะคะ
อันลงใน TikTok บอก บ่แม่นบอก ฮะ
เป็นผ้าถุงเป็นผ้าคาดเตียง เป็นครีมเป็นของใส่กระจุกกระจิกนะคะ ให้กับน้องที่อยู่ฝรั่งเศส วันก่อนโน้นก็ส่งครีมไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ต้องนั่งวินนั่งรถไปที่ไปรษณีย์ไทย ทีนี้เราก็เลยไม่ค่อยมีเวลานะคะพี่น้อง ไม่ค่อยมีเวลาจะมาทำ บัดนี้ ยายบนก็เลยจะมาเว้าเรื่องครีมนะคะ เรื่องครีมที่ มันมีดราม่าขึ้นมานิดนึงพี่น้อง มีดราม่าแบบใดเวตีมีดราม่าแบบว่า บางคนอาจจะว่ายายบนทำเป็นคอนเทนต์หรือทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรนะ ยายบนไปอ่านพออยู่ เหมือนกับว่าเขาไม่เชื่อ ว่าเป็นวิธีโปรโมทหรือว่าอีหยังสินค้าตัวเองนี่แหละแบบ อีหยังวะยายบนก็ลืมข้าวยายบนอ่านพ่อยายบนอ่านพ่อ
เดี๋ยวนี่เอาไปอันหนึ่งพี่พัด
เม่นเพิ่นอยู่ ยายบนอ่านพ่อเม่นเพิ่นอยู่เพิ่น
เอาไปให้หมูแดง
มีคนเขามาเม่นว่ายายขอทดลองด้วยสักหนึ่งชุดได้ไหมยายบนก็เลยตอบน้องไปในเม่นว่าพิมพ์ตอบไปว่าเบิดแล้วจ้า บัดนี้เพิ่นเลยว่า
แล้วจ้า
เลยมีเม่นมาต่ออีกว่าจั่งใดวะเอ้ายายบนคือลืมไว้แท้ กำลังสิเว้าแล้วเมื่อกี้พอดีมีสายจาก
เบิดแล้วจ้า
บริษัทจัดส่งของออกนอกประเทศโทรมาถามเรื่องของที่ส่งไปหาเพิ่นแล้วเพิ่นก็เลยของแกว่าจะส่งไปไสแน่อีหยังสินะพี่น้อง ยายบนก็เลยลืม เขาไปเบิ่งให้ในหน้าอ่อนโอ้ยไอ้นั่นก็ค่าเบิ่งอันนั้นอยู่ เหมือนกับว่า เพิ่นบ่เชื่อว่าเฮาแจกจริง อยากบอกตรงนี้เลยนะว่า มันไม่ใช่เรื่องที่จะมา
เต็มหัวเลยพี่พัด
พูดกันเล่นๆเด้พี่น้องยายบลเป็นคนตรงนะพูดจริงทำจริงนะ
ใช่
แล้วสินค้าที่ยายบล แจกเนี่ยมันไม่ใช่ว่ายายบลควักเงินในกระเป๋าตัวเองไปซื้อเรามาแจกมาทำเป็นคอนเทนต์หรือมาทำเป็นการโปรโมทหรือรีวิวสินค้าขายของตัวเองมันไม่ใช่มันเป็นเงินของผู้ใจบุญของน้องจอย ที่เพิ่นเฮ็ดบุญเนี่ยเพิ่นจะเฮ็ดเพื่อว่าเพิ่นอยากจะทำบุญให้กับวันคล้ายวันเกิดของเพิ่นให้มันมีสิ่งดีๆเข้ามาให้มันเป็นมงคลในชีวิต เพิ่นถึงได้ ซื้อครีมของยายบลเนี่ยแจกให้กับ FC แหม่พี่น้อง เฮ็ดบุญนะแหม่สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องใบหน้านู่นนี่นั่นเพิ่นก็อยากให้คนที่มีปัญหาตรงนี้ happy นะแหม่แล้วบัดนี้มันบ่ได้แจกหลวงแจกหลายพี่น้องมันแค่24ท่าน
อันนี้ได้ของผู้ใดล่ะ
แค่24ท่านพี่น้องเข้าใจบ่24ท่านเนี่ย พอยายบลเว้าออกไปปุ๊บโพสต์คลิปลงไปปุ๊บไม่ถึง20นาทีนะ24ท่านเนี่ยมันเต็มเลยคราวเดียว แล้วบัดนี้คนที่มาเบิ่งคลิปนำหลังอะนะ ก็เลยว่าหมดหรือยังขอหน่อยบางคนก็ว่าขอทดลองสักชุดนะยายยายบลก็ต้องมาไล่ตอบว่ามันหมดแล้วเอาไว้โอกาสหน้าเด้อโน่นนี่นั่นขนาดนะยายบลยังเอาของตัวเองน่ะเพิ่มไปอีกนะเอาของตัวเองที่เอามาขายอ่ะเพิ่มไปอีก
เดี๋ยวจะเอากลับเอาไปสักอัน
แล้วเหมือนกับว่า FC ที่ชอบดราม่านะบ่เชื่อน่ะเขามาเม่นให้ยายบลแบบมีความน้อยใจนิดนึงอยู่นะคะนอยอยู่แต่ว่า เจ้าของเงินที่เพิ่นซื้อน่ะอ่ะเนี่ยอยู่ด้วยกันหลายๆคนเนี่ยเขาก็ได้รับกุศลตรงนี้เหมือนกันทุกคน
ใช่ค่ะ
อันนี้ เขาก็
มาถามได้เลยมีของจริง
อันนี้เขาก็อยากได้เพราะเป็นของฟรีแล้วเขาก็ใช้อยู่แล้วไงเราก็เลยให้เหมือนกันนะคะ
เหมือนสัมมนา
ให้เหมือนกัน ก็คือไม่เลือกที่รักมักที่ชังนะพี่น้อง
ของมันไม่ได้เยอะ
ของมันบ่ได้เยอะ
มันก็เลย
บัดนี้อันนี้เพิ่นก็มีปัญหาเรื่องหน้าอยู่แล้วเพิ่นก็ใส่คือกันเฮาก็เลยแจกจ่ายเพิ่นไปคือกันเนี่ยเขาก็ใช้เขาก็เริ่มดีขึ้นเหมือนกัน
อืม เพิ่งเริ่มดีขึ้นค่ะหมดไปตลับหนึ่ง
เขาก็เริ่มดีขึ้น แล้วที่นี่เฮาก็ให้ไปแล้วบัดนี้ของมันบ่ได้หลายของมันมีแค่24 ชิ้น
สี่ชุด
ใช้ไม่ได้ถ้าใช้
24 ชุดพี่น้อง
อืม
ก็จะเอา
พอยายบลโพสต์ลงไปนะมันปิ๊งปังปิ๊งปังปิ๊งปังเลยนะคะเข้ามาทั้งโทร
อืม แต่ไม่รู้นะของพี่ตอนแรกคือมันเป็นคล้ายๆชะนีมันจะมีคันยิบยิบนิดหนึ่งพอใช้ไปประมาณ7
นะคะทั้งโทร
วันแล้วก็
ทั้งมาทางไลน์ทั้งมาทาง
ไม่คันไม่อะไรเลย
ไม่คันเลย
เมสเซจ
อันนี้มันเป็น
มันเหมือนมันขับ
เฟซนะแหม่พี่น้อง
อันนี้ มัน
บัดนี้ยายบลก็ติ๊กไว้ติ๊กไว้แม่นบ่
เหมือนพี่บนว่าแหละไอ้ไขมันอุดตัน
เขาก็ติ๊กไว้ติ๊กไว้ติ๊กไว้ว่าของผู้ใดผู้ใดแน่บัดนี้พอครบแล้ว
แล้วก่อนนี้พี่ก็เป็นแถบนะ แต่มันก็โอเคนะ
ยายบลก็บอกว่ามันเต็มแล้วแต่ว่าบางคนน่ะบ่ได้ไปเบิ่งคลิป
อันนี้เพิ่งใช้เมื่อคืนแล้วก็ไปผัดกะเพราไปไม่ได้ใช้
นะคะบ่ได้เบิ่งคลิปว่ายายบลน่ะ
เพราะไม่มีเวลา แล้วมันก็เลยดูรู้สึกเหมือนมันแต่พอเริ่มใช้เมื่อคืนนี้ก็เริ่ม
บอกว่าเต็มแล้วเพิ่นก็ยังของมาอีกยายบลก็เหลือโตนพี่น้องยายบลก็ของตัวเองที่สั่งมาขายเนี่ย
แรกๆมันก็
เอามาช่วยคุณจอยอีกแรงหนึ่ง
ยิบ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 เพราะว่าสมัยก่อนเคยใช้อะไรไม่เหมือนสเตียรอยด์
แล้วเป็นหยังคือ
ของเพื่อน
อ๋อเราใช้ของยายเล็กอะชุดหนึ่ง 400 500ใช้มัน
สิว่ายายบลน่ะมาโปรโมทเอา ยายบลบ่ได้มาแบบสร้างคอน
อะไร
นั่นแหละเคยใช้แล้วก็คงจะมีสเตียรอยฝังอยู่แบบนี้ก็จะเนียนนะ
เทนต์หรือว่าเรียกกระแสเด้ บ่ได้มาสร้างกระแส
เหมือนหน้ามันไม่เนียนอะ
แบบว่า อยากให้ของตัวเองอ่ะเหมือนว่าดูดีแล้วก็ เป็นแจกฟรีใจดีเพื่อจะเรียกลูกค้าจังเสียมันบ่ใช่
บางคนเขาก็บอกสร้างภาพ
แล้วแจกจริงนะคะน้องจอยเขาซื้อแจกจริงมันไม่ใช่ของยายบนแจกซึ่งยายบนน่ะขายนะคะยายบนขายแล้วน้องจอยเขาก็เลยซื้อแจกเพราะว่าน้องจอยเขาซื้อเขาสั่งไปแล้วโหลนึงแล้วเขาใช้ได้เขาได้ผล
นี่แหละนิสัยคนไทยเขาจะเป็น
เขาก็เลยสั่งอีกโหลนึงแล้วเขาก็จะเอาไปใช้ที่เมืองนอกเพราะว่าตอนนี้เขาเดินทางมาเที่ยวที่เมืองไทยมาพักผ่อน
เดินไปซื้อนี่ให้ข้าหน่อยนะ
เขาก็เลยมีโอกาสได้สั่งได้คุยกับยายบนก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆ happy กับเขาด้วยในเรื่องหน้าตาเนาะเขาก็เลยสั่งมา
อยากได้น้ำปลาจะมาดองปู
ยายบนก็เลยเป็นธุระให้เพราะว่ายายบนขายอยู่แล้วแมนบ่ล่ะ
เยอะ เดี๋ยวจะแกะกระเทียมก่อน
บานี่ พอเข้ามาแจกปุ๊บ
ดองปูแบบเค็มหวาน
มันเหมือนกับว่ามีดราม่าพี่น้องมันเหมือนกับมีดราม่าว่า
น้ำ
เราทำเป็นคอนเทนต์ไหมทำเป็นเรียกกระแสไหมเอาดีเขาตัวเพื่อจะโปรโมทสินค้าตัวเองไหม
มีคนดูด้วยเหรอมีเราแต่เราพูดคนเดียว
ไม่ใช่นะคะ
อันนี้เขาเรียก
นั่นไงเขา
ไม่ใช่เพราะ
YouTube ไงไม่ใช่
ขึ้น
ว่ามันเป็น
แบบนั้น
ไม่ใช่ TikTok เหรอ
สินค้าที่ยายบนเอามาขายแล้วน้องิเขาอ่ะเป็นผู้
เขาทำคล ป
แล้วมันก็จะมีคนดูข้างล่างมันก็
ใจบุญที่เขาอยากจะทำบุญเนื่องด้วย
มันมี
มีไหม
วันคล้ายวัน
คนดู
ทำไมจะไม่มี
เกิด เขาก็เลยสั่งยายบนให้แจกแต่
ก็
งบ
อันนี้
เหมือนเองตำ
ของน้องเขาอ่ะ
มันเป็นยู
ส้มตำก็เหมือน
มี
ทูบ
เองคุยคนเดียวนี่เขาเรียกคลิป
อยู่แค่ 24ชุดแล้วชุดหนึ่งไม่ใช่ว่า
ได้ตังค์
นี่เขาจะมาลงแบบของพี่เหน่ง
40 50 นะ 350 นะคะทุกคนชุด
ของพี่ออน
พี่ออนเปิดไอ้คลิปที่มีสุนีวันนั้นให้ดู
หนึ่ง 350คือเขาออกให้ทั้งค่าครีมแล้วค่าส่ง
ที่วันนั้นอ่ะที่มันพูดนะมากินข้าว
คนที่รับอ่ะ
จะได้รู้
คือรับแบบฟรีๆโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย
เดี๋ยวจะ
350 บาทเนี่ย แล้ว24คนอ่ะเอาทุกคนลองหารลองคูณดูอ่ะลองเอา24คนคูณด้วย350เนี่ยเป็นเงินกี่บาท นะคะโดยที่เขาแจกเราฟรีๆเนี่ยเขาได้กุศลเขาได้ความภูมิใจเขาได้เป็นสุขใจเนี่ยเพื่อที่จะแจกจ่ายความสวยงามให้กับเราเนี่ย
เหมือนยายออนนี่ จะเป็น ยายออนถ่ายของพี่ออนก็เป็นอย่างนี้ของยายบนก็เป็น
มูเจ้าลองคูณเบิง
แล้วคนทั่วโลกก็จะเห็น
เอา 24ไปคูณ350ดูว่าเป็นเงินกี่บาทถึงมันจะไม่ถึงหมื่นไม่
ทั่วโลกนะที่สุนีวันนั้นที่สุนีมันพูด
พี่ออนไปนี่เที่ยววัดวีระโชติ
มากมาย แต่ถือว่าเป็นน้ำใจสำหรับคนที่เขาอยากจะแบ่งปันความสวยงามแบ่งปันความสุขให้กับคนที่ด้อยโอกาสที่ไม่มีโอกาสได้ซื้อใช้
คนทั้งโลกก็จะเห็น เขาพูดไปเนี่ย เดี๋ยวมันมีคลิปพี่ออนก็
ให้แบบฟรีๆโดยที่คุณไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย
พี่ออนอะไร
แล้วเป็นอย่างสิมาวายายบน อีหยังนะ ยายบนทำไมลืมวะ
นี่แหละเขาลงไปอย่างนี้เขาก็จะไปลงคลิปแล้ว
สร้างภาพโฆษณา
เหมือนกับสร้างภาพอ่ะพี่น้องเหมือนกับสร้างภาพเหมือนกับ
ก็จะมีเสียง
ความประมาณนั้นอะ
โปรโมทเหมือนกับว่า
แต่ถ้าอยากดู
โปรโมทสินค้า
สร้างกระแสอหย่างประมาณเนี่ย
สร้างกระแส
ก็ไปให้ลูกกดซื้อยายบนขึ้นมา
เม้นของคุณแค่นิดเดียวแหละแต่มันตีความหมายได้เยอะนะ
ยาย บนก็สิเว้าอยู่ในโทรศัพท์เจ้า
มันตีความหมายได้เยอะมากเลยเม้นของคุณไม่กี่คำนิดเดียวแหละที่คุณไปเม้นอยู่ใต้เม้นที่ว่าหนูขอลองชุดหนึ่งนะยายพอดียายบนเลยไปตอบว่าเบิดแล้วจ้า
นี่ของพี่ออน มันจะเป็นแบบเดียวกัน
แล้วก็เลยมีดราม่าลงมาข้างล่างน่ะเม้นไม่กี่คำนะคะแต่ว่า ทำไมคุณคิดแบบนั้นเขาทำจริง เขาแจกจริงซึ่งยายบนเป็นคน จ่ายเองเป็นสะพานบุญให้เขาไม่ใช่เงินของยายบนนะคะที่จ่ายเนี่ย ยายบนไม่ได้มีอะไรนะ ยายบนก็ช่วยเขานิดนึงเพราะว่า ยายบนรับ รายชื่อ รับรายชื่อมาเกิน24ท่านยายบนก็เลยมาเอาของตัวเองอะ
นี่ล่ะ พี่ออนก็สิเบิ่งเว้าจั่งซี้ล่ะถ่ายไปถ่ายวิดีโอไป
ใส่เข้าไปอีกเพราะว่ายายบนสงสา
ยายบนอันนี้เราสิบ่ถ่ายเราสิยืนเว้า
รเขาก็เลยช่วยน้องจอยน่ะเพิ่มไป
แล้วแต่เราสิเฮ็ดนั่นล่ะพี่ออนก็สิถ่ายสดไป
แม้กันนั้นยังไม่วายที่จะมีดราม่าพี่น้องคนเฮานี่มันเป็นจังซี่ล่ะเฮ็ดดีก็ถือว่าเฮ็ดบ่ดีก็ถือว่านานาจิตตังแต่ยังไงเราก็ต้องขอบคุณน้องจอยนะคะก็ขอให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองนะคะสิ่งใดที่ใครคิดไม่ดีใครคิดแบบว่าอคติหรือ
อันนี้มันบ่แม่นคลิปเรียว นี่คลิป อันนี้มัน YouTube พี่ออนก็ถ่ายจั่งซี้อันนี้หนึ่งบัดนี้คลิปเรียวมันสิขึ้นจั่งซี้
อะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้แพ้ภัย ให้ไปเข้ากับตัวของเขานะคะคุณจอยคุณไม่ต้องรับรู้แล้วก็ไม่ต้องเดือดร้อนคนที่เขาเดือดร้อนคือคนที่มีอคตินะคะก็ขอให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองเด้อผู้คนใจบุญ
คลิปเรียวพี่ออน คลิปเรียวพี่ออน
นะคะผู้คนที่มีใจเป็นอคติก็ให้เขาได้รับแต่ทุกข์อยู่อย่างนั้นตลอดไปก็แล้วกันยายบนบ่จักสิว่าจังไหนพี่น้องโอเคนะคะสำหรับของ
เรียว คลิปเรียวมันสิบ่หลาย ยายออน จักสิร้องจั่งใด
เรียบร้อยท่านใดที
อันนี้เป็นต้นคลิป่เรียวมันสิบ่มีอิหยังมันสิบ่ได้เว้ามาจั่งซี้
มีชื่อได้ทุกคนรอรับได้เลยแล้วถ้าผู้ใดได้แล้วนะคะก็บอกยายบนมาด้วยว่าได้
นี่จั่งของยายพรจั่งซี้เบิ่งยายพร
แล้ว นะคะได้รับของแล้วก็ขอให้คนที่ได้รับแล้ว
นี่เบิ่งของยายพร
ยกมือใส่หัวและอธิษฐานภาวนาส่งผลบุญให้กับน้องจอยให้เพิ่
นี่คลิปยายพรนี่
นได้หายเจ็บหายไข้ให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองให้เพิ่นมีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตเด้อพี่น้องเด้อเจ้าอธิษฐานแค่นั้นยกมือใส่หัวอธิษฐานแล้วก็เอ่ยชื่อเพิ่นว่าน้องจอยขอคุณจอยขอให้คุณ
ยายพร คลิปเรียวลาว ต่างประเทศ ยายพร ถ่ายมาแต่ต่างประเทศ
ประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้สุขภาพกาย
ยายพรอีสานคอมเมนต์ที่
ที่เป็นอยู่เจ็บไข้ได้ป่วยให้หายจากโรคไข้ไข้เจ็บนะให้มีอายุวรรณสุขภาละให้มีแต่ความร่ำรวย
คอมเมนต์ก็งามคอมเมนต์ที่
สาธุให้เพิ่นนะคะอธิษฐานให้เพิ่นแค่นั้นล่ะนะคะทุกคนเจ๊บนก็เป็นสะพานบุญได้แค่นี้นะคะเราทำในสิ่งที่เราพอใจแล้วก็เจ๊
พ่อใหญ่
ของข่อยกดหมองนี้บ่ได้ของข่อยกดหมองนี้พังแล้วแหมมันเป็นจังหยังเป็นหยังคือกดบ่ได้มัน
บนทำเท่าที่เจ๊บนจะทำได้แค่นั้นเองนะคะขอบคุณ นะคะขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจ
มันโดนมา
ขอบคุณสำหรับ
ฮะ
การเม้นเข้ามาแล้วก็
โดนหยัง
การ
มันโดนมามันโทรศัพท์น่ะ
ที่ได้รับของแล้วก็
เนี่ยข่อยของข่อยกดหมองนี้บ่ได้กดได้แต่หมองนี้หมองเดียวแหม
ส่งข้อความบอกยายบนหรือผู้ใดนั่นกะ
นี่แหล้วเบิ่งยายพรนี่
เม่นไว้ใต้นี่เด้อว่าได้รับของแจก
ไป
ยายพรเราก็เว้าคือกัน
จากคุณจอยแล้วนะคะบอกยายบนแน่ นะคะถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้ กะเบิ่งไปเรื่อยๆแล้วได้แล้วกะ
แล้วมีคนเบิ่งข้างล่างบ่
ก็มีแต่
เข้ามาบอกเม่นใต้คลิปไปย้ายได้แล้วเด้อบ่ต้อง
โอ้เฮาเบิ่งไปก็มีคนเบิ่งข้างล่าง
เขาไปเบิ่งซุมแต่ว่ามันมีแต่คนมันมี
เป็นห่วงของที่คุณจอยแจกนะคะ อันนี้ก็
ฮะ
เวลาเองดูมันก็จะขึ้น
ขอบคุณสำหรับ เม่นที่จะเม่นมาบอกยายบนนะคะขอบคุณมากมายนะคะพี่น้อง
ท่านกดไลค์มันก็จะขึ้นอีกแบบ
มันสิขึ้นแต่คน
เอาบ๊ายบาย
ของยายพร